ครับผมสวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้พาเพื่อนมาดู ฮิตาชิครับ EX 200ใช้เครื่อง Isuzu ครับ 6BB หรือว่าอาจจะเป็น 6BD ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเหมือนกันครับ เทอร์โบด้วยนะครับ พามาดูคุณลุงเขายืน ซดลูกลังครับเนี่ย โกยลูกลังขึ้นไปสต็อกข้างบนนะครับ รถก็รุ่นลุงครับ คนขับก็ เรียกว่าลุงครับ <laughs> โอ้รถช้านะครับนะ ตามสภาพครับ ถ้าไป ตั้งปั๊มดีๆนี่น่าจะเร็วกว่านี้ครับ หรือว่าคุณลุงเขาขับช้าเอง <laughs> นู่นครับรถดำ ฟูโซ่ กับมิตซูบิชินะครับ ฟูโซ่ไฟเตอร์ครับในคันนี้ขาประจำ ส่วนอีกสองคันนู่นมาจากบุรีรัมย์ครับผม นู่นอีกสต็อกหนึ่งครับเห็นไหมอยู่ไกลๆนู่น สต็อกหนึ่งอันนั้นของ เสียพรครับ เสียพรสต็อกไว้ครับทีมงาน6ล้อนะครับ โคมัตสุ200รุ่น3ครับของเสียพร แล้วก็มีรถจีนอีกคันหนึ่งไม่แน่ใจ ว่าเป็นรุ่นอะไรสีส้มๆเหมือนกันแหละรถจีน ร้อนแดดมากเลยครับผม GX 200นี่สวดทรงนี่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าโคมัสุ200นะ แท็กก็ น่าจะยาวกว่าครับ เห็นไหมแท็กนี้ยาวมาก เกาลูกลังครับ ไปไว้ข้างบน คันนี้ก็มีรั่วครับมีรั่วมีซึมตามอายุ แต่ว่ายังทำงานได้ปกตินะครับ แกก็มีนะแต่ลุงแกไม่เปิด โอ้กว่าจะแล้วเนาะ ดูครับ ต้องใช้วิธีการโกยครับ สูงเป็น7 เมตร8 เมตรแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเรา จะไปเล่นกับทีมงานรถดำกันก่อนครับ เป็นรถร่วมนะครับผม มาวิ่งร่วมสัก60 เที่ยว มาดูบั้นท้ายเขาครับฮิตาชิครับ มันจะมีคำว่าฮิตาชิติดตรงนี้นะ แต่ว่า ทำสีทับไปเรียบร้อยนะครับ รถญี่ปุ่นใช้เครื่องญี่ปุ่นครับผม นี่ครับสต็อก อันนี้ฟูโซไฟเตอร์ครับเนี่ย บอกคำเดียวว่าเสียงดังมากครับคันนี้ <laughs> ฟูโซไฟเตอร์นะครับ ตรงนั้นก็มิตซูครับมิตซู คือที่เดินมาไม่ใช่อะไรดิจะมาเข้าร่มรถนี่ไหม ฮ้อนไหม ฮ้อน นั้นก็ FN 527S ครับ เครื่องเท่าไหร่เนาะ อยู่ประมาณ195ถึง220ครับเทอร์โบ แต่ว่าบางคนก็ตีรวมไปเลย เพราะว่าบล็อกเครื่องมันหลายครับมันหลายครับสำหรับมิตซูบิชิ ตัวนี้ ได้ฉายาว่า แจ็คกี้ชานหรือว่าเฉินหลงนะครับ ผมทนได้ดิแต่ว่า ไม่รู้ว่ามือถือผมเนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่า โอ้ ตัวนี้ไม่มีสโลกลาง นะ ไม่มีสโลกลางครับ เอาส่องเครื่องเขาหน่อย โอ้ยบ่เห็นดอกพี่น้อง ครับสต็อก ทางด้านนี้ก็จะ ทำนานะครับนะ ก็หว่านข้าวไปแล้วช่วงนี้ฝนตก ประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะครับ เอา ห้อยรถไถ คือลงนี่ ก็คงจะถอยขึ้นนี่แหละสต็อกอีก เอาเพื่อนมาดู โอ้ยางนี่ไหมแจ่มแถว ดีสโตนนะครับ ไล่ไหมสุดยอดเพิ่งเปลี่ยน <laughs> โอ้ ยางธรรมดาครับเนี่ย อ่ะ เรามาดูคันนี้ครับ นี่หอดให้หลักปุ่นนี่ ให้ลัก ฟูโซ่ <laughs> เทอร์โบครับ ดอกยางก็ยังหากินได้อยู่ครับนี่ เป็นยางสนามนี่ไม่ธรรมดาเลย เอ้ย เอาสโลกลางไม่มีเหมือนกัน โอ้ย ย้อนแสง อันนี้คือเป็นลักษณะของยางเรเดียนครับ เห็นไหม ยางเรเดียน ดูยังไงมันจะไม่มีขอบเห็นไหม ขอบมันจะไม่มี ขอบกระทะ มันจะไม่มีคิ้ว นี่คือยางเรเดียนครับ อันนั้นคือยางธรรมดามันจะมีคิ้ว นี่ คือเรเดียนทั้งหมดครับ เวลาถอดนี่มันถอดออกทางในหุ่นนี้ มันบ่ได้เอาออกลายนอกคือยังยางธรรมดา คันนี้ก็รับชมไปแล้วครับงานลอกห้วยครับ ชมต่อ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ